เปิดเส้นทางรักเวียร์วิกกี้เจอกันครั้งแรกเมื่อ 4-5 ปีก่อน เปิดเส้นทางรักพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และวิกกี้ให้ได้ฟังกันครั้งแรกใน Presentation ช่วงฉลองวิวาห์ของทั้งคู่ ที่มาเล่าถึงจุดเริ่มต้นความรักให้ได้ฟังกัน โดยผู้จัดชื่อดังตุ๊กตากันตนาได้ถ่ายคลิปดังกล่าวมาให้ได้ชมกันในอินสตาแกรม ซึ่งเวียร์และวิกกี้ได้เปิดใจเล่าให้ฟังถึงความรักว่าทั้งคู่ได้เจอกันที่ใต้น้ำเมื่อ 4-5 ปีก่อน โดยวิกกี้มาช่วยเป็นสตันท์เพราะเขาเป็นนักดำน้ำในละครเรื่องสัมปทานหัวใจ ซึ่งตอนนั้นเวียร์ยังไม่อินเรื่องดำน้ำแค่ไปขี่มอไซค์ออกทริปละครก็ไม่ต้องถ่ายแล้ว หลังจากนั้นก็แยกย้ายไม่ได้เจอกันอีกเลย จนได้มาเจอกันอีกครั้ง เวียร์กลับมาจากถ่ายหนังที่ต่างประเทศ นึกถึงพ่อถ่ายดำน้ำมา ก็ชวนเพื่อนๆที่เรียนดำน้ำด้วยกัน ก็เลยโทรหาเผื่อเขาจะพาเราไปดำน้ำได้ ก็เลยได้ติดต่อเขาไปครั้งหนึ่ง ถามว่าเชิงจีบไหม คือณตอนนั้นโสดแล้วไง แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรนะ มันเริ่มจากเราอายุใกล้เคียงกัน เป็นเพื่อนกันมา และเราก็ผ่านอะไรมาเยอะ เวลาพูดคุยกันมันก็พูดกันตรงๆ แต่เราห่างการจีบผู้หญิงมานาน บางทีก็ไม่รู้ แม้อายุจะขนาดนี้ ไม่รู้จะเริ่มยังไง ก็เลยคุยเรื่องที่เราชอบเหมือนกัน ซึ่งเวียเล่าต่อว่า ตอนแรกวิกกี้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเวียเป็นใคร เพราะไม่ได้ดูโทรทัศน์ ซึ่งวิกกี้เล่าต่อว่าครั้งแรกที่เห็นผู้ชายคนนี้สูงดีนะ ก่อนที่วิกกี้จะเล่าให้ฟังว่าเวียเริ่มจีบด้วยการชวนไปไหนมาไหนบ่อยๆ ชวนบ่อยมาก จะมีกิจกรรมตลอด ชวนไปเดินป่าไหม ชวนตลอด แต่วิกกี้ไม่ได้ไป เพราะไม่ว่าง มีทั้งไม่ว่างทิปและไม่ว่างจริงๆ และครั้งแรกที่พ่อแม่เจอพี่เวีย แล้วแม่ก็มาสะกิดถามว่าใช่พี่เคอรี่หรือเปล่า พอมารู้ว่าเขาเป็นใคร ก็รู้สึกว่าไม่ดีกว่า ด้วยความต่างของอาชีพ ส่วนเราเป็นนักธุรกิจ ก่อนที่เวียจะเล่าต่อว่า การที่เป็นนักแสดงและมีชื่อเสียงเขาก็คงกลัว แต่สิ่งที่เราทำได้ เราต้องทำให้เขาไว้ใจว่าเราอยากคุยอยากรู้จักด้วยจริงๆ ซึ่งวิกกี้บอกว่าเขาก็ชวนหลายรอบมาก เขาไม่ละความพยายาม ก็เลยยอมไป ไปเพราะอยากรู้จักเขามากขึ้น เพราะเขาชวนไปในที่ที่เราอยากไป จนเขาเอาดำน้ำมาล่อ ซึ่งเป็นดำน้ำที่เราสนใจมาก หลังจากที่เป็นเพื่อนกันมาเรื่อยๆ ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด เราก็คิดอะไรเหมือนกันหลายอย่าง พอได้ไปไหนมาไหนด้วยกัน เรารู้สึกว่าเราสามารถพึ่งพาเขาได้ และเราก็อยู่ง่ายกินง่ายเหมือนกัน ไปไหนมาไหนก็เลยไม่มีปัญหาในเรื่องนี้ เวียได้เล่าต่อว่ามันค่อยซึมไปในสิ่งที่เราชอบเหมือนกัน ก็ปรับกันไปปรับกันมา พอคนมันเริ่มรู้สึกดีกันแล้ว ความต่างของกันก็เลยทำให้เริ่มรับได้ ค่อยๆปรับกันมาเรื่อยๆ จากเพื่อนมาเป็นแฟนกัน ก่อนที่วิกกี้จะบอกว่า คนที่จะเป็นคู่ชีวิตเราก็ต้องการคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ